มีเสียงใกล้ๆเราอะ เจอเหรอ
อืมน่าจะเจอแล้วแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ง zipline ขึ้นมาวะ ต่อแตกหนึ่ง น็อกหนึ่งอยู่ไหนวะมาร์คทีดิไอสัตว์ลัดกู
มีติ้งนะ ไกล
มาแล้วมาแล้วไม่ไกลไม่ไกลชิดแล้ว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 
ๆครับคิวครับ
ก่อแตกน็อกหนึ่ง
กูน็อกอีกแล้ว
แป๊บว่ะตามคิวกัน
โคตรเหี้ยกู
ไปได้ไงวะ
เหี้ยอะไรวะมันทำเหี้ยอะไร เท่จัดเลยมั้งเหี้ยปืนตรงเนี้ยโทนไม่กระเป๋าวะตรงไหนมีกระเป๋าบ้างวะกระเป๋าเลยวะเก็บของไม่ได้อะ
ข้างในก็มีกระเป๋า
บอกเลยปะ เราไม่เสียเวลาเวลา
ถอยกลับไป
กระเป๋าจริงเดี๋ยวค่อยไปหากันศพศพกูอะ
ศพมึงไม่มีไอ้มันโน
โอ้โหมึงเปิดอันตีแต่หัววันเลยเพื่อน
เฮ้ย ไกลเกิน <laughs>
เฮ้ยปืนกู
ไม่แย่งอันนี้กันมั้งเหรอ
ดิ
ไปไปครับไป เก่าฟ้าเขา
ตีหมดแล้วเพื่อนกู เฮ้ยเสียง
เสียงอะไรเสียงอะไร
ตรงกูตรงกู
ไหน
ล่างบ้าน
ไม่มี ไหน ไม่ไรตัวล่างบ้านมึงอะ
ไปไหนอะไอโจไอโทนสแกนไม่เจออะ
ไม่เจอ
เฮ้ย
โหน zipline ไปดิโหน zipline ไปดิโหน
ไงจะไปไหม
zipline ไปดิ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีมีตรงนี้
เฮ้ยสแกนเจอกู
ดูดแล้วกูดูดแล้ว
พอแตก
ดาว
สวย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ มันได้เกาะม่วงอ่ะ
ไปไปไป อุ้ยอุ้ยขวายิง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 
มันโดนระเบิดเต็มๆเลยนะ
อืม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วข้างใน
โดดขึ้นไปแล้ว
แย่งกูขึ้นทำไมเฮ้ยเพื่อนโทนโดน โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงถึกชิบหาย มาแล้วอุ้ยอุ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน
อือหือลูกหมด แต่ว่าพวกมึงอะ
นี่ไง
โทนคานเข้ามาอีกนิดได้ปะ โอ้โห คว้าไม่ทันวะเพื่อนโทษที
มาแล้วนะ โห แป๊บเลยวะ
โอ้โห
เฮ้ยมันปั๊มชิวมันปั๊มชิวอุ้ยขวาขวา คอแตก
ดาว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยระเบิดเข้าหลังกู
มีตี้อีกอ่ะ
ในบ้าน
อ๋อมีเกาะทอง ไปชุบไอ้โทนก่อนได้ปะครับ
ในบ้านวะ
กำลังไปกำลังไป โอ้โหโดนหลัง
ถอยก่อนหน่อยเหี้ยเฮ้ยไม่ได้ มัน zipline ตามกูมาวะ
ไอ้ตีข้างหน้ามันก็มีนะ
เออดิ ถอยอยู่เนี่ย เฮ้ยแล้วมึงบวกอะไรเฮ้ย
เกาะมันแตกอะ ไม่กล้าออกมาละ
โอ้แม่งดึงใหญ่เลย
โอ้ยหนีออกก่อนเถอะตีไม่ไหวอะถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเพราะวงบีบ
เชี่ยเกาะหมดเลยสัตว์
มันเห็นวะ ไม่ไม่ปีนนะ
กูปีนได้
โอ้ เกลียดเลยกูขนาดนั้นถามจริง
ให้อยู่กดให้อยู่ ไม่โดนเลยวะ
กันทนอึดใจเดียวเพื่อน
มึงเคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้เพื่อน
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้จังหวะเมื่อกี้มัน มันเล่นกันอย่างนั้นอะ
โอ้โหอุ้ยโดน มีไปตัวไปไปตัวอุ้ยไปตัว เจ็บเจ็บคอแตก
แป๊บหนึ่งปั๊มชิวอยู่
น็อกหนึ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปแล้ว ไปดิขึ้นไปก็ขึ้นกูซ้ำเพื่อน เอ้ยเอ้ยไปหนึ่งศพแล้ว อะไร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 กันแล้วทำไม กันแล้วมันยังไงกู finish ไอ้สัตว์
โอ้โหอยู่ใต้ตีนเลย
อืม
อยู่ชั้นรองจากกูอะเพื่อน
เอาลองจากมึง โอ้โหไอ้สัตว์ขึ้นไปแล้ว กอแตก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 ขึ้นไปชั้นเดียวกับมึงอุ้ยฉันจะดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
ไม่มีนะเพื่อน
เสียงตีอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย นู่นกูรู้ว่าตัวซ้ายไอ้สัตว์เข้าหัว
<laughs>
ไม่ต้องมาปล่อยตัวปลอม
มันมีอีกตัวไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อีกตี้อ่ะ
ที่หนึ่งไม่รู้
ขอชิวหน่อยครับขอเลือดหน่อยครับ โอ้สวยดีว่ะ เป็นของกู
เอ้า เชี่ย scope หาย
มึงติ๊กแล้วมึงก็เก็บไปมึงทำทำไม
ใครติ๊กอะไร
แม็กทอง
ก็กูตอนแรกก็กูตอนแรกกูเล่นอ้าวไอ้เชี่ยมึงไม่คิดจะเหลือ light ammo ให้กูเลย เอาหมดเลย ไอ้เหี้ยกูมีแค่ร้อยเดียวไอ้สัตว์
ค่อยไปเอาในวงมือกูอะ
เปิดวาร์ปให้เพื่อนทน
ทำไมรู้สึกเหมือนกูไม่คล่องตัว
เราเพิ่งบวชมาเราจะมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ไงเรา เราต้องยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
เชี่ย Wingman ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
จริงไปตามทาง
damage พัน damage พันห้าแล้วนี่เหี้ยเฉพาะ Wingman เนี่ย
พวกข้างหน้าเราบวกแน่นอน รู้สึกมันได้เสียงอะไรสักอย่าง มาจากในใจนะเสียงมาจากในใจ
ตอนนี้บวก บวกร้อยเจ็ดแล้วก็ไม่ซีเรียสเอ้ยบวกร้อยหกแล้วไม่ซีเรียสแล้ว
ถ้ามึงบวกเท่ากูเลยวะคิวกี่ตัว
อ่ะกูเก่ง คิวสี่ assist เจ็ด
คิวแปดแอสซิสศูนย์
โถ่ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่ามึงรัดไอ้เหี้ย
ตาที่เขาเรียกฝีมือล้วนๆ
ฝีมือพ่อง
ก็จะดีขนาดนี้
ทุยไอ้สัตว์ ทำไมมึงทำไมมึงคิดว่าแค่นี้ทำอะไรกูได้
<laughs>
ฮะ
กันตีนได้ใช่ไหมมึง มีเลือดเล็กมาทิ้งเลือดเล็กให้กูอันดิเลือดไม่เต็ม
ไม่ให้ไอ้สัตว์
แค่เสียงกูก็ได้ยินแล้วมั้งว่าทิ้งลงพื้นน่ะ เพื่อนโทนเหมือนเพื่อนโทนกำลังประกาศให้โลกรู้ว่ากูมาแล้วอ่ะ การสแกนเมื่อกี้นะ กี่ตี้สี่สควอตอ่ะ มีคนดึงของ
ใครควักดาวกระจาย
ไอ้ตีเราต้องอยู่เงียบๆก่อนวะมันสี่สควอตเลยอะ
ได้ใช่ปะ
อย่างไรตัด
<laughs> เงียบๆจะได้ ประกาศสักดาว่ากูอยู่ตรงนี้
คนที่เพื่อนโทนกำลังไปมันเหมือนจะมีคนอยู่
เออใช่
มีโทนในบ้านมี เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงเนี้ยหลังสีดำมาเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยอด <laughs> กอแตกกอแตก เฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า ไอ้นี่นะโทน โอ้โหเหี้ยนักหนาวนะข้างในน่ะ ถอยก่อนไหมหลังเข้านะ
ออกก่อนเถอะ
ถอยก่อนถอยก่อน
มันโดนนะมันโดน
ถอยก่อนหลังเข้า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 
โดนเอ้ยโดนระเบิดกู หาระเบิดกันหาระเบิดกัน
ไอ้เหี้ยเจ็บเดชสัตว์เมื่อกี้โดนวิงแมนกูเข้าหัวไปนัดเดียว
ระเบิดจ๋าระเบิดจ๋า
คอแตกไอ้สัตว์ เฮ้ยโหตกใจหมด เข้าไม่ได้มันมีวินสตัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย อุ้ยโดนกูด้วยนะ
ตีขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูโยนตีให้
ให้ไม่ได้ไอ้เหี้ยธนูล็อกกูอยู่ ถอยถอยถอยเลย
โอ้โหกู คนละตี้
ก็ใช่ไง ธนูแม่งล็อกกูอยู่
ไอ้เหี้ย กูก็กะเปิดให้เลยเต็มที่
เปิดไหมล่ะมึงมันเหลือสี่ตี้มึงลืมดูหรือเปล่า
ไม่เยี่ยวอ่ะ ชุบชุบข้างหน้าขวาโดดยิงได้นะ
มันชุบกัน ข้างบนนู่น ข้างบนนู่น
มันมีขวาล่างตีนึง
ยิงยังไง
ไม่เห็นกันนะ
ซ้ายก็มีอะดิตี้อ่ะ กูระแวงซ้ายอยู่ตอนเนี้ย
ถ้ามึงไม่ขึ้นไปอ่ะมึงก็จะโดนสองทางเว้ยมึงเข้าใจปะ เพราะตรงนั้นมึงอยู่ตรงกลางอ่ะ โซนออก ตามไม่ตีไปโอ้โหหนีหนีให้ด่วนเลย
โอ้โห
อยู่ได้แค่ตรงนี้เนี่ยมึงอะ
มันมาแล้วด้วย
โทรสแกนทีดิ ตีหน้ามึงมีจริง โทนยิงซ้าย สวยเพื่อนหลบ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 พอเออ มีระเบิดมาเพื่อนโทนปั๊มชิวก่อน เอาละครับสามตี้มึงต้องบวกกันแล้วเพราะว่าวงบีบแล้วยิง เพื่อนโทนยิงปั๊มชิวเพื่อนโทน ไอตีขวามา ไม่น่ารอดแล้วมึงอะ ตีปั๊มชิว
<laughs> ติดสัตว์
โอ้ เดียว
ระเบิดที่ไหนเมื่อกี้
ยิงแบบนี้เพื่อน